รุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ วันนี้ โอ้โห กับเช้าที่ฝนตกปล่อยๆ นิดๆ พวกเราก็ยังคงอยู่กันที่แคมป์
ใช่แล้วครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับฟอร์ดตัดต่อ
ฝนตกนิดๆพอทำให้คิดถึงเธอ
มือ นั้น <laughs> นั่นแหละครับ
ผมก็จะนอนแล้วนะครับ
วันนี้ก็พักผ่อนชิวๆนะ
ผมก็จะนอนแล้วนะ
<laughs> พี่วินเราก็พร้อมนอนละ บรรยากาศนี่โคตรน่านอนนะเนาะ
โอ้ยบอกเลยหัวถึงหมอนปุ๊บหลับ
อืม โอ้โห นี่ และนี่คือผลงานที่ เมื่อวาน พี่วินเบนซินกับ พี่ทอส Jungle creative ทำไว้นะ เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เนี่ยเขาจะต่อเติมกันได้ถึงไหนนะ ส่วนผมนี่ก็ ชิวๆครับ เดินไปเดินมาทำหน้ามึนๆ <laughs> ติดกับซะงั้น
สองต้นไม่จะไล่
ทำไรครับเนี่ย
แกะปลา
แบบไม่ได้สูงแค่แค่ทางเลยอ่ะ
อืม
ปลาแกะ
ใช่แล้ว
ฝั่งละสองจะได้อร่อย
เช้านี้เราจะกินข้าวปลาแกะ ปลาม่ำ
ข้าวปลาแกะนะ อะไรจ้ะ
มา ช่วยกันแกะ
ช่วยกันแกะ เข้ามาก่อนนะผม โอ้ เอาถึงว่าเอาทิ้งงอนะ
นี่นะครับ เราก็จะแกะปลา เอาไว้ทำเมนูต่างๆนะ
ไม่ว่าจะเป็น
สปุกสปุก นิก
วิ่งบีจี
นะครับ นี่เลย
โคตรโง่
<laughs> ก็รอดูว่าจะได้เมนูอะไร
ไม่ต้องออกไม่ออก ไม่ออก
ลำบากที่คนกิน
ใช่มันลำบากที่คนกินเนี่ย
โอ้โห
โอ้นั่นแหละ มันไม่ได้
หมดแล้ว มีสามคนร่วมกัน
สามคนต้องการ
เออคนละตัวเน้นๆ
นี่โอ้โห
อืม เยอะแน่ที่มาเก๋ดีแน่
ปลาม่ำ ลนควัน
ถ้านอนเส้นลง
นิ่มๆอยู่เลย
โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ปลาป่า หรืออะไรอย่างว่า
หลังจะ
ปลาปูอ้ออีเหี้ย
นี่อย่างว่านเจอกู แกะไปกินไปนะพวกเรา สนุกสนานกันเลยเชียว อื้อหือ
อืม
ใส่ซีฟู้ดเข้าไปนี่สุดยอดเลย โอ้โหหนังมันเนี่ยกับสาหร่ายอะ
ถ้ายังถ้ายังได้ซีฟู้ดที่ทำเองอยู่นะโอ้โห
กรอบๆอืม
ใช่ซีฟู้ดอันนี้มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เออ
พูดถึงว่าได้หมด
นี่นะครับโอ้โหทั้งแผง
ปลาสาที่สุด ปลาโลมา
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเรามา
อืม
มาว่า
ปลาหมึกปลา
ถ้าบอกปลาโลมานี่โง่เลยนะ
ปลาหมึกอะมันไม่ใช่ปลา
อืม สุดยอด
มันแค่หมึก
นี่นะครับเราจะมากินอาหารญี่ปุ่นกันนี่ ข้าวปั้นโอ้โหหนังปลา ราดด้วยซีฟู้ด นี่เลย
ตั้งชื่อให้ด้วยพี่ทอน
ข้าวปั้น <laughs> นี่โอ้โห ล้นล้น
ข้าวปั้นสาหร่ายปลาพวง
ข้าวปั้น สาหร่ายปลาพวง ไม่ได้ดิ ข้าวปั้นหนังปลาป่า โคตรอร่อยแต่นี่ผมใช้ปลาม่ำนะ
ปลาป่าเนื้อปลาพวง
ใช้หนังปลาม่ำอือหือ อืม อือหือ รสชาติดี ใช้แทนสาหร่ายที่ ข้าวปั้นของญี่ปุ่นได้เลยอ่ะ สุดยอด นี่นะครับกระดูก กระดูกนี่สองกอง ได้เนื้อมาแค่นี้
มันคือเศษซากอารยธรรม
<laughs>
ได้เนื้อมาประมาณครึ่งโล
อืม ยอด
จากปลาห้าโล
ใช่
ครึ่งโลนี่ไม่ใช่ได้สามขีดก็เชื่อเลย
อือหือเนื้อเน้นๆ
อืม
ละมุนละเม้น
ตะมูราม่าเลย
มัวมอนถึงห้าก็มีเกียร์ ไว้เดี๋ยวเราไปทำ
ของข้าเรากูตาเพื่อห้าพอดี
เราไปทำอู้
นี่นะครับตอนนี้พวกเราก็ได้ ต้มน้ำผสมกับเศษปลา เพื่อที่จะ กินกับมาม่านะ กินมาม่าทุกวัน จนน่าจะเหมือน
มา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 
นะครับ
ที่ยาว
นี่นะครับก็คือขี้เพี้ยปลาสะแงะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่นะครับก็คือขี้เพี้ยปลาม่ำที่เราได้ แยกไว้เมื่อคืนนะตอนเช้านี้เราก็เลยเอามา ทำเมนู นี่เลย รสชาติมันก็จะเหมือนสาหร่ายนะ
มาจอน
แล้วก็ขมๆนิดนึง อือหือ อือหือ ยอด
ผมนี่ไม่กล้ากินเลยนะ
อือหือ บอกเลย โคตรอร่อย นี่นะครับแล้วก็ผสมด้วย เนื้อที่เราฉีกๆไว้เมื่อกี้ อือหือบอกเลยว่ารสชาตินี่ อร่อยกลมกล่อมใครที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ นี่เลย บอกได้เลยว่าติดใจแน่นอน
หลังวลีที่ว่า
<laughs> อร่อยถูกใจ อนามัย ไม่ต้องพูดถึง ลืมไปได้เลย <laughs> อืมนี่ครับ ขี้เพี้ยปลาม่ำอืมโคตรอร่อย นี่ เมนูนี้คือเมนูหากินยากนะครับบอกเลย ใครที่จะกินนี่ต้องเข้ามาหากินในป่าเองนะ อือหือ อือหือได้เวลาครับมา
ฉันเป็น
ฐานเพลกันดีกว่า
ฉันรู้
ว่ามันคือ
ดาวดาวหน่อยไปเจอเจอเนาะ
อาหาร
จอน้องเนาะ
เออ
จอน้องเนาะไปเฉลยไปน้องเนาะดิ
เออจัดมา
ไม่เรียซัดถึงข้อเนาะ
เออ
อ่ะตัดได้นะ
ก็ขออีกสัก สองถ้วย เอาไป น่าจะกินแค่นี้แหละ นี่ครับ อือ ขี้เพี้ย
ที่เจตลอดเต้
ปลาม่ำอือหือ อืม
หมอ ที่เพชรเต้นี่
อร่อย
จนจนหนึ่งเราอย่างเงี้ยนอนนะเนาะ
อือหือ
ที่จอมันเศร้าเลย
นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ มาม่า
เรื่องสิ่งนี้แต่ละกินอ่ะ
อือหือ อือหือ
เยอะ
อือหือเลย พี่เพียปลาม่ำ อือหือ
ร้อน มันเยอะประมาณเนี่ย
ใช่ เออมาม่าด้วย
ถ้าใส่ขิงเยอะๆน่าจะอร่อยนะไม่ใช่ไหม
อืม
ไม่มีกิน
ด้วยแรง
ร่อยแรง
ต้องไปน้ำตกอ่ะ
โอ้โห ต้มขม ปลาม่ำไม่ใช่ต้มขม ขี้เพลี้ยปลาม่ำ ก็ ดูจากสภาพอากาศแล้ว บอกได้เลยว่า สิ่งที่เหมาะที่สุดในตอนนี้ก็คือ ไปนอนนะครับ <laughs> บรรยากาศนี่คือแบบ ทำอะไรไม่ได้เลย จริงๆก็ทำได้แหละแต่ว่าถ้าเราอยากจะเซฟตัวเองไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยก็ นั่นแหละครับก็ต้องอยู่ในร่ม แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ เป็นบรรยากาศที่น่านอนสุดๆเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะไป งีบสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ให้ฝนมันเริ่มซาแล้วเราค่อยออกมาหาอะไรทำกันต่อ โอเค พูดแล้วก็ปะ
เออมีใครอยู่
เข้าเปลนอนดีกว่า
ถ้าเขียนว่าจะให้ด้วยอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ นี่เลยลำธารแห่งหนึ่ง โอ้โห ลำธารสายนี้นี่ก็ลำธารที่สวยพอสมควรเลยเหมือนกันนะ นี่ บอกเลยว่าโคตรน่าเล่น นี่เลยครับ ก็ หลังจากที่ผมได้งีบไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลาออกมา หาชมธรรมชาติ เพื่อความ สุขใจนะครับนี่ โอ้โหนะครับสายน้ำลำธารสวยมาก เราจะเดินเล่นไปตามนี่แหละ เผื่อเจออะไรที่น่าสนใจ ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมลำธารนะครับนี่ ตรงนู้นก็มีอีกสายหนึ่งมาจากมาจากทางนี้มานี่นะครับไหลลงไป ซึ่งเป็นเส้นหลักนะแล้วก็นี่ สายที่ผมจะมาสำรวจคือมันเป็นเส้นแยกนะเห็นไหมครับ ว่ามันแยกมาจากตรงนี้แล้วก็ ไปรวมกับสายหลักตรงนู้นนะครับ บอกเลยว่าขนาดสายแยกเนี่ย ยังเป็นลำธารที่กว้างขนาดนี้เลยเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็น้ำเนี่ยก็ ไหลหลากอุดมสมบูรณ์มากนี่ โอ้โห เป็นลำธารแบบน้ำตก ใสไหลเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขึ้นอยู่ข้างบนนี้ละที่ผมเดินจากข้างล่างนู้นขึ้นมาตรงนี้นะนี่ โอ้โหน้ำโคตรใส บอกได้เลยว่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบ ลงไปแช่น้ำเล่นมากๆเลยอืม โอ้โหลำธารยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ บอกเลยว่า น้ำ เย็นสดชื่นมากๆเลยนะครับ โหแถวนี้นะครับเหมือนมีเป็นพวก แร่ด้วยนะเนี่ย อาจจะเป็นแร่ทองหรือว่า แร่อะไรสักอย่างนะครับผมเห็นคลิปที่ พวกชาวบ้านเนี่ยชอบมาล่อนทองกันนะ อาจจะเป็นพวกนี้ก็เป็นได้นะครับเนี่ยโอ้โห ระยิบระยับเลย มองด้วยตาเปล่านี่มัน มันดูสวยกว่าในกล้องอีกนะครับ แต่ก็นั่นแหละ บอกได้เลยว่า อาจจะเป็นแร่ทองก็เป็นได้นะนี่เห็นไหม นี่ ที่เขาชอบมาล่อนทองกันครับ โอ้โหกระจัดกระจาย เหมือนกับว่าโดนน้ำกัดเซาะแล้วมันก็เลยนี่เนี่ย ร่อนจนมันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเป็นอย่างนี้นะ กระจัดกระจายตามนี่แหละกองทราย นี่ เดี๋ยวลองหยิบมาสักชิ้นดิ โอ้โหยากเหมือนนะกว่าจะตักมาได้เนี่ย มันเป็นชิ้นที่บางมาก อ่า นี่เห็นไหมครับระยิบระยับ โอ้โหไปหมดแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะใช่จริงเปล่า ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากมายแค่มา สำรวจ เพื่อเป็นการทัศนศึกษาไปในตัวนะครับ นี่หลักๆก็จะมี มาชมธรรมชาติ อุ้ย มันเฟิร์นด่างเปล่าวะเนี่ย สีต่างจากพวก โอ้โห สวยสดงดงาม ตอนนี้ บ้านของพี่ทอดกับพี่วินเบนซินเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หัวนะจ๊ะ
สุดยอดแห่งนวัตกรรมเลย
รู้ไหมว่ากว่าจะได้เราต้องทักเลขขนาดไหนครับต้องไปดูในช่องนะ
อืม ใช่ ถ้าใครอยากรู้ว่า กว่าจะได้บ้าน ลอยฟ้าหลังนี้เนี่ยระบาดระโบระมาแค่ไหนนะ ก็ไปติดตามได้ที่ Jungle Creative นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรสุดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลืมเปล่าลืมอะไรอีกเปล่าลืมลืมเปล่า
ลืมหมดละ
ลืมหมดอะไม่สนละช่องนั้นนะ
ช่องเล็กๆไม่อยากไปพูดถึงมัน
ช่างแม่ง ไม่อยากจะพูดถึงไอ้ช่องวินคนหลงป่าเนี่ยเอาพูดไปแล้วนี่ก็นั่นแหละครับ จัดไป
วางนะพี่น้องเออกดเลย
มากดช่องผมนี่ ยอดซับน้อยสุดละ โอเคโอ้โห สุดยอดแห่ง นวัตกรรม
เออเดี๋ยวซื้อแถมบอก
ตอนนี้ข้าวไม่มีแรงเซฟพลังงานก่อน
ตอนนี้ก็ได้เวลา ทำกับข้าวแล้ว
สากนี่ไง ไม่มีสาก
กับข้าวก็เมนูเดิมๆนี่แหละครับ
เนี่ยนี่เป็นโครก
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นี่นี่ทำหมดนะเอามาเตรียมเครื่อง
อีกเช่นเคย
อ่าเตรียมเครื่องเลย
ก็
ไม่เตรียมสาก
มาอยู่แค่นี้ก็กินแค่นี้แหละครับ ใช้ชีวิตชิลๆใช่ไหม
ใช่แล้ว พวกผมนี่
ต้มน้ำรอแล้วนะ
ไม่มีอะไรกินเลยครับทุกคน
อืม
ถ้าใครอยากสปอนเซอร์กับคงกับข้าวก็ได้นะครับ
ใช่
ดูก็นี่บริเวณผมก็มีนะ
ผมกินมาม่ามาสี่ห้าวันนะ
เออ
หน้าผมนี่จะเป็นมาม่าแล้วเส้นผมผมเนี่ยเป็นเลย
เส้นผมก็เป็นมาม่าแล้วเนี่ย <laughs> กินแต่มาม่า
ไม่มีอะไรกินเลยจริงๆ
<laughs> ใช่แล้วนะครับ
ถ้าใครใจดีเห็นใจก็ได้นะครับ
อืมนี่แหละเบื้องหลังของการทำคอนเทนต์ ไม่ได้กินหรูอยู่สบายแล้ว
ใช่แล้วทุกคน
สอด้วยนี่ด้วยนะ
<laughs> กินแต่มาม่า ในคลิปนี่ทำทรงเหมือนทำกับข้าวจัดเต็มอร่อยอร่อยนะ
แต่จริงๆแล้วคือกินมาม่าอย่างเดียวนะ
<laughs> เออ นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นแหละ อือหือขี้เพียปลามัมยังเหลืออยู่ นี่เลยของอร่อย แล้วก็นี่แหละ เมนูคลาสสิกไม่ใช่ดิเมนูหลักของเราก็คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะครับ
ใส่ปลาได้ไหมตัวนึง
ใส่ปลามา ใส่มาเลย เออใส่มาเลย เออสามตัวนี่แหละผมได้นะ
อืม ต้มโค้ง
นี่ เป็นผมมาม่า
มีเยอะแยะเอาเนี่ย
นี่
พอก่อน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  เดี๋ยวมันจะไม่พูดถึงไปหมดแล้วนะครับไปหมดเลย
มือนี่โคตรดำ
ไม่เอาหมดนะเผื่อไว้ใช้พรุ่งนี้หน่อยนึง
เอาเอาเกลือเกลือไงแล้วกัน
ใส่เกลือไปแล้ว
จริงๆมีแหละแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ขาดไม่ได้นะหาดูอยู่นี่แหละ อืม อืม
เค็มไปหน่อยวะ
ของแท้อ่ะ ไรออยมีอยู่ไหม
อองไฟ
นี่แหละครับอาหารของเรามื้อนี้
สว่างสว่าง
อืมกองโอ้โหไฟฉายสองจุด
มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษนะ สังเกตได้จาก ถ้วย ถ้วยกินข้าวของพวกเรานี่
ตัวหลังเลยรอเลยเอาตักข้าวรอเลย
เป็นถ้วยไม้กันหมดเลยนะนี่
แล้วก็มี
ยอดกินข้าวบนห้าง บนแคร่สูงนะนี่มีกองไฟด้วย
มีกองไฟ
ข้างล่างก็เป็นน้ำลำธารโอ้โห
เออน้ำปล่อยเออถ่ายน้ำมากัน
นู่น มีสะพานด้วยสุดยอดเลยครับ นี่คืออาหารหลัก มาม่านะนี่ อือหือมาม่าต้มโค้งนี่โค้งปลาตัวเบ้อเร่อเลย อือหือแล้วก็ลาบปลา นี่คือ น้ำพริกสารพัดปลาป่า จะให้อร่อยต้องกินกับนี่มะนาวแล้วก็กระเทียม
เออสุดยอด
สุดยอด อือหือ
อืมอืม
นี่ เน้นเน้น
อืมอื
อืมอืม
ม
อืมอืม
อืม
โอ้โห ลาบเป็นหน้ากอง แยกย้าย มันไปเข้าชั้นนอนนี่โอ้โห
มาก่อนลาตรงนี้
กินบนนี้ก็ฟินเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับก็ สำหรับคืนนี้ ก็คงจะต้องแยกย้ายกันไปพักผ่อนละ พรุ่งนี้เราก็จะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ โอเค มาอยู่กันยาวๆเลยทีนี้ โอเคครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเราก็จะ กลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็เก็บข้าวของเตรียมตัวกลับบ้าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ละ ว้าเก็บของกลับบ้านกัน Let's go เดินทางกลับบ้านกัน